ASUS นี่จะว่าไปแล้วนะครับก็ทำทุกอย่างจริงๆนะครับหลังๆเนี่ยเขาก็เปิดตัวเคสมาหลายตัวนะครับจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้หลายตัวมากหรอกมีอยู่แค่ สองสาม ตัวแล้วที่ผมเห็นนะแต่วันนี้มาเพิ่มหนึ่งตัวนะครับอันนี้คือ TUF Gaming จี ที ห้าศูนย์สอง นะครับดีไซน์คอนเซปต์ก็ตามยุคสมัยเลยนะครับก็คือเดี๋ยวนี้คนเขาจะชอบเคสที่มันเป็นทรงแบบออกแนวกว้างใช่ไหมตัวนี้ก็มาแนวนั้นนะครับพูดง่ายๆมันเหมือนตู้กระจกนะครับแต่ว่าเป็นตู้กระจกสำหรับโชว์คอมนะครับไม่ใช่โชว์อย่างอื่นนะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะฮะโดยรวมแล้วนะครับงบประมาณของแบรนด์เคส ASUS เนี่ยฮะมันก็ไม่ใช่เคสราคาคุ้มค่าแต่อย่างใดนะครับรุ่นก่อนหน้าที่เราเห็นก็ไม่ได้ราคาเบานะครับตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ปลายๆถึง หกพัน ต้นๆนะครับแล้วแต่ร้านที่คุณซื้อกับรุ่น จี ที ห้าศูนย์สอง ที่ผมว่ามันก็สมน้ำสมเนื้อนะกับราคาเท่านี้นะครับจากวัสดุอะไรต่างๆที่ผมจับมาซึ่งจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันฮะจุดเด่นหลักๆของเคสตัวนี้เลยนะครับก็คือหูหิ้วด้านบนเนี่ยที่เป็น Velcro strap เนี่ยครับแบบสามารถเปิดหรือว่าสามารถเอาไม่ใส่ก็ได้นะครับซึ่งตรงนี้คุณก็ยกตัวเคสได้สบายๆนะครับ Dimension ของตัวเคสนะครับมันจริงๆแล้วมันก็เป็นเคส เอ ที เอ็กซ์ Mid Tower นะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะครับสาเหตุที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้เพราะว่าผมสามารถอ่านสเปคได้นะครับตัวนี้ด้านยาวอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบห้า ด้านกว้างอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วก็ความสูงที่ สี่ร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตรนะครับงงสิว่าผมอ่านตรงไหนอ่านตรงนี้นะครับนี่ จี ที ห้าศูนย์สอง นี่เขาเขียนอยู่เลยว่า Dimension เขาเท่าไหร่นะครับแล้วก็ Power Supply เนี่ยใส่ขนาดไหนได้นะครับแล้วก็ Hard Disk เนี่ยใส่ขนาดไหนได้นะครับผมชอบมากเลยในฐานะนักรีวิวไม่ต้องไปเปิดเว็บดูนะครับพี่แกเล่นเขียนบอกสเปคมาบนตัวฝาเคสอย่างที่เห็นเลยแล้วเป็นการสกรีนใส่เข้าไปเลยด้วยนะด้านหน้านะครับก็จะเห็นว่า Tempered Glass เนี่ยดูเด่นเป็นสง่าเลยนะครับโดยที่ความหนาของเขาเนี่ยอยู่ประมาณสามมิลลิเมตรบวกลบนะครับแต่ว่าคุณไม่ต้องซีเรียสเรื่องแตกเรื่องหักนะเพราะว่าคุณจะเห็นว่ามันมีโครงอยู่ตรงนี้นะครับมันเป็นโครงแบบโลหะเลยนะครับวิธีการถอดใส่ก็ง่ายมากๆนะครับคุณแค่วางลงไปเสร็จแล้วก็ให้มันเข้าล็อก แล้วคุณก็ดันเข้าไปในช่องเป็นอันจบละนะฮะ แบบนี้ ต่อมานะครับฝั่งนี้จะเห็นว่ามันมีปุ่ม power นะครับปุ่ม reset ยู เอส บี นะครับซึ่งเป็น ยู เอส บี Type A แต่ว่าอันนี้มันจะเป็น สามจุดสอง Gen หนึ่ง นะครับ Super Speed สามจุดศูนย์ อะไรก็แล้วแต่จะเรียกกันนะครับแต่ว่าเป็นสีขาวนะปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นไอ้ Gen เนี้ยมันจะออกมาเป็นสีน้ำเงินใช่ไหมแต่ว่าเขาอยากจะคุมโทนของตัวเคสให้เป็นสีขาวก็เลยขาวมาด้วยจนบางคนคิดว่านี่มัน ยู เอส บี หนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งจุดหนึ่ง มากกว่านี้ <laughs> มันเป็นสีนี้ต่อมานะครับก็จะเห็นว่ามีช่องเอ่อมีปุ่มสำหรับการเปลี่ยนเอฟเฟกต์ไฟนะครับลงมาด้านล่างจะเห็นว่ามี ยู เอส บี Type C นะครับซึ่งอันเนี้ยเขาไม่ได้โฆษณามานะแต่ว่าต้องไปดูสเปคเอานะครับเป็น ยู เอส บี สามจุดสอง Gen สอง นะครับยี่ห้ออื่นมี I นะนี่คือให้คุณภาพมาตรฐานมาสูงมากแล้วก็ช่อง สามจุดห้า นะครับ combo หูฟังไมโครโฟนอันนี้ถัดมาด้านข้างครับคุณจะเห็นว่าตรงเนี้ย มันมีโลโก้ TUF Gaming อยู่ แล้วก็มีคำขวัญของ Outlast the Competition Staying Power นะฮะ เอาจริงๆนะผมคิดว่ามันอาจจะดูเยอะไปสักหน่อยนะครับกับธีมของตัวเคสที่ค่อนข้างจะออกมาเรียบร้อยแบบนี้ พอมีฟอนต์ตรงนี้แล้วมันเป็นฟอนต์แบบว่าอยู่ในเนื้อเหล็กนะครับเป็นนูนขึ้นมาตรงนี้ไม่สามารถเอาออกได้ ก็แล้วแต่คนชอบแล้วกันแต่ว่าธีมของ TUF Gaming จริงแล้วตามหลักของแบรนด์นะครับเขาก็ไม่ได้เน้นความเรียบง่ายมินิมอลอยู่แล้วเขาเน้นความดุดันเหมือนพวกอุปกรณ์ทางการทหารนะครับแต่ผมก็งงว่าเคสตัวนี้มาในโทนของมินิมอลแต่ก็ยังมีความเป็นกลิ่นอายของ TUF Gaming อยู่อ่ะก็สวยไปอีกแบบนะครับแล้วแต่คนชอบด้านล่างตรงนี้นะครับมีโลโก้ TUF Gaming อยู่ซึ่งถ้าคุณสะท้อนเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันสะท้อนเป็นกระจกเลยนะครับแล้วก็มีไฟ แอล อี ดี สามารถควบคุมได้นะครับซึ่งคุณก็เอาไป sync กับอุปกรณ์ต่างๆ เช่นเมนบอร์ดได้ผ่าน เอ อาร์ จี บี นั่นเองครับส่วนด้านบนนะครับก็จะเห็นว่ามีการแบ่งเป็น สอง โซนมาเหมือนกันนะครับในโซนตรงนี้มันจะเป็นเหมือนไซส์เคส เอ ที เอ็กซ์ ปกตินะครับแต่ว่าด้านข้างเนี่ยจะมียื่นออกมาเพื่อเป็นการเก็บสายไฟด้านหลังนะครับก็ตามสไตล์ของเคสที่มันมาทรงกว้างนะครับแต่คอนเซปต์ของเคสแบรนด์ ASUS หลายๆตัวเนี่ยก็คือมีไอหูหิ้วแบบนี้นะครับซึ่งหูหิ้วอันนี้คุณภาพจริงนะครับคุณดูความหนาของผ้าเลยครับอันนี้มันสามารถรับน้ำหนักของตัวเคสได้สบายๆนะครับซึ่งเคสเปล่าๆเนี่ยมันก็ สิบเอ็ด โลแล้วนะครับประกอบฮาร์ดแวร์ถ้ามีชุดน้ำอะไรต่างๆเนี่ยผมว่ามี ยี่สิบ กว่าโลขึ้นไปอย่างแน่นอนนะครับก็ตรงนี้ผมว่ารับน้ำหนักไหวนะครับเพราะว่ามันเนี่ยมันเหนียวแน่นแข็งแรงมากนะครับแล้วก็การใส่การถอดเนี่ยครับคุณก็สามารถง่ายๆเนี่ยเป็น Velcro strap ถ้าไม่อยากใช้ก็ถอดออกนะครับตรงหูของเขานะครับจะเห็นว่าเป็นหูที่มีการชุบโครเมียมมานะครับดูแบบเงาสวยงามดูแพงอะว่างั้นก็ได้นะครับแต่ถ้าคุณจะถอดฝาตรงนี้ออกนะครับคุณต้องแกะไอสายหิ้วตรงนี้ออกมาทั้งสองตัวนะครับเสร็จแล้วคุณจะเห็นว่าตรงนี้มีแผงโลหะอยู่นะครับวัสดุโดยรวมเคสตรงนี้เป็นโลหะหมดนะจะถอดก็ง้างออกมาอย่างนี้นะครับ เท่านี้เป็นอันจบแล้วนะครับซึ่งภายในนะครับก็จะสามารถติดตั้งพัดลมในขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิเมตร สองตัวหรือว่าถ้าเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรเนี่ยจะได้สามตัวนะครับอันนี้ก็หม้อน้ำก็จะได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่ารูตรงนี้เป็นรูสไลด์ทั้งหมดนะครับใส่ใจละเอียดจริงๆนะเคสตัวนี้คุณดูดิในตรงหูหิ้วเนี่ยมีโลโก้ TUF Gaming อยู่ด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็การยึดของเขาเนี่ยผมว่ายึดอย่างแน่นหนานะครับเพราะว่าจากการที่โยกเนี่ยมันไม่มีการขยับอะไรเลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นผมว่าแบกน้ำหนักตัวเคสไหวนะครับส่วนฝั่งนี้แกะออกได้ไหมผมลองง้างอ้าวไม่ออกนะครับเพราะฉะนั้นฝั่งนี้ไม่ได้ออกแบบมาให้แกะอะไรแต่อย่างใดแกะได้แค่ฝั่งนี้ครับส่วนด้านข้างนะครับอันนี้ก็บอกได้เลยว่าขาวผ่องเช่นเดียวกันนะครับขาวทุกจุดเลยนะครับเป็นวัสดุ tempered glass แต่ว่ามีโครงเหล็กภายในนะครับการเปิดเคสตัวนี้ง่ายมากนะครับไม่ต้องใช้น็อตเนิร์ดอะไรมันเป็นยุคโบราณนะครับแค่นี้ง้างออกมาแล้วนะครับไม่ต้องกลัวรั่วนะเพราะว่ามันมันแขวนอยู่ด้านล่างนะครับดูใหม่นะกดปุ่มแล้วถ้าถอดจริงๆนะครับ ยกแค่นี้เลยง่ายมากนะครับนับว่าเป็นเคสที่เปิดฝาและถอดได้ง่ายที่สุดที่ผมเคยเจอมาแล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งนะฮะตัวฝาเคสของเขาเนี่ยคุณภาพดีนะครับเพราะว่าตรงบริเวณเนี้ยด้านหลังเนี่ยที่อาจจะมีการกระเทือนได้เนี่ยครับเขามีการใส่โฟมมาเพราะฉะนั้นแล้วคุณไม่ต้องกลัวว่าใช้แล้วเคสมันมีเสียงกระเพื่อมบางคนเคยเจอนะครับผมเชื่อว่าต้องเจอแน่อย่างเช่นผมเองก็เจอถ้าเคสราคาประหยัดประหยัดเนี่ยบางทีฝาเคสต่อให้เราขันแน่นแล้วยังไงก็ตามไม่รู้ว่าทำไมมันจะมีแบบเสียงกือแบบจนหาสาเหตุไม่ได้อาจจะมาจากพวกนี้แหละครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เขาคิดมาแล้วเขาเลยใส่โฟมเพื่อกันแรงสั่นสะเทือนมาให้นะครับ
Okay.
ต่อมาฮะความสว่างของการรมดำผมว่าเหมือนจะไม่ได้รมมาเลยนะประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นฮาร์ดแวร์ภายในก็จะสว่างได้เต็มที่แต่ก็อาจจะต้องระวังเรื่องความสว่างตาแตกเช่นเดียวกันเวลากลางคืนนะครับภายในก็ขาวทั้งหมดทั้งมวลนะครับไม่มีส่วนไหนเป็นสีดำเลยนะครับแม้กระทั่งไอ้ตรงยางในการร้อยสายไฟออกมาเนี่ยก็เป็นสีขาวทั้งหมดนะครับน็อตก็เป็นน็อตสีเงินนะครับไม่มีน็อตสีดำแม้แต่จุดเดียวนะครับขาวเป็นโทนขาวแบบไหนนะครับก็คือขาวผ่องครับไม่ได้มีความเป็นขาวมุกหรือว่าขาวครีมนะครับเป็นขาวประมาณว่าขาวแบบขาวเลยโซนหิมะอะไรอย่างนั้นก็ว่าได้นะครับการรองรับเมนบอร์ดนะครับตัวนี้ก็รองรับสูงสุดที่ เอ ที เอ็กซ์ นะครับไม่ได้ใส่ อี เอ ที เอ็กซ์ ได้นะเพราะว่ามันสุดแค่ตรงนี้นะครับจะใส่ อี เอ ที เอ็กซ์ ก็ไม่มีใครว่าถ้าคุณหาแบบยื่นออกมาได้แต่ก็อาจจะจัดสายไฟอะไรต่างๆได้ยากหน่อยเท่านั้นนะครับรูจัดสายไฟตรงนี้มี rubber grommet หรือว่ารูยางมาให้หมดเลยนะครับแล้วก็ช่องค่อนข้างใหญ่เพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรนะครับสำหรับในเรื่องของการจัดสายไฟตัวนี้จัดง่ายแน่นอนไม่ต้องกลัวหักงออะไรทั้งสิ้นนะครับอื่นๆนะครับในส่วนของการ ติดตั้งพวก ซี พี ยู cooler อะไรอย่างนี้นะครับตัวนี้ก็สามารถใส่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสามมิลลิเมตรนะครับไม่ได้สูงมากนะเอาจริงๆถ้ามันเป็น sink high-end มากๆเนี่ยมันอาจจะใหญ่กว่า หนึ่งร้อยหกสิบสามมิลลิเมตรก็ได้นะครับแล้วผมแนะนำว่าควรจะดูให้ดีก่อนเพราะว่าไอ้พวกฝา tempered glass เนี่ยบางที heat pipe มันเลยออกมาปิดเข้าไปอาจจะแตกได้อย่าให้เกิน หนึ่งร้อยหกสิบสามมิลลิเมตรแล้วกันนะครับส่วนการ์ดจอนะครับ สี่ร้อยมิลลิเมตรนะครับอันนี้เหลือเฟือเพราะว่าเป็นเคสใหม่ๆไม่ได้มีช่องอะไรบังด้านหน้าแล้วก็ยาวได้สุดพื้นที่ตรงนี้นะครับส่วนตรงนี้นะครับมันก็จะมีช่องสำหรับอะไรสักอย่างอยู่นะครับอะไรที่นี้คืออะไรนะครับก็คือคุณสามารถติดตั้ง เอส เอส ดี ตรงนี้ได้นะครับลองดูรูเอานะครับแต่ว่าถ้าคุณไม่อยากติดตั้งเนี่ยครับคุณขันน็อตตรงนี้ออก แล้วสไลด์มันออกมานะครับถอดทั้งสามตัวมันจะเป็นที่ยึดพัดลมไงฮะซึ่งตรงนี้สามารถยึดพัดลม หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรได้สามตัวนะครับหรือว่าจะเอาหม้อน้ำสามตอนมาแปะตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้เป็นสไตล์ของเคสสมัยใหม่สมัยก่อนเนี่ยไม่ใช่สมัยก่อนเนี่ยปัจจุบันก็หลายๆตัวก็เป็นอยู่นะครับก็คือจะดูดลมเข้าด้านหน้านะครับอันนี้บางคนก็คิดว่าเฮ้ยหม้อน้ำบางทีติดตรงนี้แล้วเนี่ยมันจะดูดลมร้อนเข้ามาหายใจให้กับอุปกรณ์อื่นๆบนตัวเคสจนอุณหภูมิเคสโดยรวมมันสูงขึ้นหรือเปล่าการแก้ปัญหาง่ายๆนะครับก็คือ ติดด้านบน หรือว่าถ้าไม่อยากติดด้านบนก็ต้องติดตรงนี้นะครับ เวลาลมดูดเนี่ยมันจะดูดออกไป หรือว่าถ้าคุณอยากจะให้อากาศเข้า คุณก็ให้เข้าทางนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วแต่การปรับแต่งทิศทาง Airflow ของคุณเลยฮะ เพราะว่าเคสแบบนี้มันจะยืดหยุ่นมากกว่า เพราะว่าพื้นที่ด้านหลังเนี่ยมันมีพื้นที่เหลือเฟือมากกว่าเคสทั่วไปเท่านั้นนะครับแต่โดยรวมแล้วผมคิดว่าถ้าคุณไม่ใช้หม้อน้ำหรืออะไรเนี่ย คุณก็ปิดตรงนี้ไว้นะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ประโยชน์ด้าน Airflow อะไรมากมาย ถ้าคุณไม่ปิดมันนะ และถ้าเท่านั้นไม่พอนะครับ ด้านล่างตรงนี้ก็ยังมีพื้นที่การติดตั้งพัดลมได้อีกนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรสามตัวนะครับ หรือจะเอาหม้อน้ำมาวางก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ด้านล่างผมคิดว่าควรจะเป็นพัดลมพื้นฐานมากกว่านะครับ เพราะว่าหม้อน้ำเนี่ยมันอาจจะมีการปล่อยความร้อน ความร้อนเนี่ยปกติมันจะขึ้นที่สูงใช่ไหมก็ควรจะไปไว้ด้านบน ส่วนด้านล่างก็อาจจะเป็นเอาพัดลมดูดอากาศเย็นเข้ามาแล้วกันนะครับ แล้วแต่การจัด Airflow ของคุณแต่ผมแนะนำประมาณนี้ อื่นๆนะครับ accessory ที่เขาให้มานะครับก็จะมีไอ้นี่นะครับ อันนี้คือที่ค้ำการ์ดจอนะ คุณสามารถติดตั้งเป็นสำหรับการ์ดจอแนวตั้งหรือว่าแนวนอนก็ได้นะครับ เพราะว่าเขามี bracket เสริมให้มาด้วย ถ้าคุณไม่อยากติดตั้งการ์ดจอเหมือนปกติคนทั่วๆไปเขาคุณอยากจะโชว์ sink ก็เปลี่ยนตรงนู้นเอา แต่ต้องหา riser cable มาเองนะ บอกไว้ก่อนนะครับ ไอตัวที่ค้ำการ์ดจอเนี่ยฮะ มันก็ง่ายๆนะครับ ติดกับตัวเคสด้วยแม่เหล็ก ซึ่งแม่เหล็กเนี่ยแข็งแรงมากเนี่ยคุณดูนะแทบจะยกเคสได้เลยเนี่ยบอกได้เลยว่าแข็งมากนะครับ ถ้าโดนนิ้วไปก็อาจจะมีห้อเลือดเหมือนกันนะครับ และการรับน้ำหนักไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เพราะทุกอย่างเนี่ยมันยึดติดได้แน่นมากๆจริงๆ คุณลองดูดิ ด้านหลังของเขานะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่ามีความกว้างกว่าปกตินะครับ วัสดุเป็นเหล็กแผ่นรีดเย็นนะ จากที่จับดูนะครับ แล้วก็ ความหนามันก็มันก็เคส หกพัน นะครับ คือคุณจะแยกตรงนี้คุณแยกออกเลยนะ เวลาเคาะแล้วเนี่ย ถ้าเคสราคาถูกๆ มันแป้งๆนะครับ อันนี้มันจะแบบ มันจะปุกๆนะครับ มันหนากว่ากันเยอะ แล้วการโยกอะไรต่างๆ ไม่มี การลบคมก็ลบมาดีนะครับ ไม่มีเจ็บมือได้เลือดแน่นอน เวลาคุณประกอบตรงนี้ คุณก็ลองดูแล้วกัน ผมถูๆเนี่ย ก็ไม่ได้มีแบบเข้าเนื้อแต่อย่างใดนะครับ และ Airflow เนี่ยผมว่ามันโล่งนะ ตรงนี้ก็เปิด ตรงนี้ก็เปิดนะครับ แล้วการติดตั้งพัดลมตัวนี้เน้น สิบสอง นะครับ ไม่เน้น สิบสี่ อันนี้ได้ สิบสอง หนึ่งตัว Loose Light ส่วน extension นะครับ มากกว่าปกติ ปกติมี เจ็ด ใช่ไหม ตัวนี้มันจะมี แปด นะครับ คุณลองนับดู เพราะฉะนั้นก็จะสูงกว่า Mid Tower ทั่วๆไปนะครับ ตรงนี้จะเห็นว่าเป็นพื้นที่การติดตั้ง power supply นะครับ ซึ่ง power supply เองเนี่ยครับ มันก็สามารถติดตั้งได้เป็นแนวนอนนะครับ วางเข้าไปนะครับ อยู่ที่ สองร้อยมิลลิเมตร ตัวใหญ่ก็ใส่ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีโลโก้ ASUS Case นะครับ ผมไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะ เคส ASUS ตั้งแต่สมัยที่ผมเห็นรุ่นแรกๆแบบนานมากเลยนะครับ เป็น สิบ ปีที่แล้ว เหมือนก็เห็นโลโก้นี้นะ อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของเขาหรือเปล่าไม่รู้นะครับ อันนี้ก็ยังคงติดมาให้อยู่นะฮะอืม เดี๋ยวมาดูด้านหลังอีกด้านหนึ่งครับ ฝาหลังของเขานะครับ ลองดูเอานะครับ อย่างที่ผมบอกไปเนี่ยมันบอกสเปคกันหมดเลยนะ รุ่น ห้าศูนย์สอง นะครับ Dimension เท่าไหร่ เป็นเคส เอ ที เอ็กซ์ Hard Disk รองรับเท่าไหร่ สองจุดห้า สามจุดห้า Power Supply รองรับ Dimension เท่าไหร่ เอ ที เอ็กซ์ Large ก็คือใส่ เอ ที เอ็กซ์ ได้ใหญ่สุดนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเห็นว่ามีรูสำหรับอากาศผ่านนะครับ ซึ่งคุณจะดูดเข้าจะเป่าออกก็แล้วแต่การจัด Airflow ของคุณนะครับ อันนี้เจ๋งมากนะครับ ภายในมี Dust Filter ด้วยเท่าที่มองเห็นนะครับ ส่วนการถอดไม่มีใครเขาใช้น็อตกันแล้วนะครับสำหรับงบประมาณเคสระดับนี้ นี่กดปุ่มยกขึ้นแค่นี้นะครับง่ายๆเลย Dust Filter ตัวนี้ก็สามารถถอดได้นะครับเป็น Dust Filter แบบแม่เหล็กแล้วกรองฝุ่นที่แบบกลางๆแล้วกันไม่ได้หยาบไม่ได้ละเอียด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็เป็นทางสายกลางนะครับส่วนในพวกนี้จะเห็นว่ามีการลองมาด้วยนะครับเพราะว่าป้องกันเวลาเคสเนี่ยติดเข้าไปแล้วมีการกระพือนะครับก็จะลดเสียงไปได้พอสมควรพวกเคสแพงๆเขาก็ใส่ใจรายละเอียดแบบนี้นะครับส่วนภายในนะฮะอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งลืมเคาะนะปกติมันต้องเคาะทุกยี่ห้อใช่ไหมอันนี้ของแพงก็ต้องเคาะเหมือนกัน โอ้เจ็บมือเลยปกติเวลาคุณเคาะเคสนี่มันจะป้องป้องอันนี้มัน มันปุกปุกนะครับมาเหงกแดงเลยเนี่ยคือมันแข็งนะครับแล้วก็ความหนาวัสดุเนี่ยมันก็คือเคสราคา หกพัน ไงฮะส่วนภายในนะครับตรงนี้มีที่ยึดหม้อน้ำอีกหนึ่งตัวนะครับซึ่งถ้าไม่ใช้คุณก็ถอดเอานะครับถอดตรงนี้ออกมาได้เลยนะครับถ้าคุณจะใช้ก็สามร้อยหกสิบมิลลิเมตรนะครับนั่นแปลว่า ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้ด้านบนได้ด้านล่างได้นะครับแล้วก็ด้านหลังพัดลมอีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้พัดลมโดยรวมที่ใส่ได้หนึ่งร้อยสิบมิลลิเมตรนะสิบสามตัวนะฮะสำหรับเคสตัวนี้สิบสามตัวย้ำอีกทีนะครับต่อมาภายในครับอันนี้มี Drive Bay นะครับสำหรับการติดตั้ง Hard Disk หรือว่า เอส เอส ดี อยู่ซึ่งถ้าคุณไม่ได้ใช้คุณก็ถอดออกไปนะครับซึ่งการถอดของเขาเนี่ยก็จะเป็นน็อตแบบ thumb screw นะครับอยู่ด้านล่างนะครับน็อตทุกตัวนะครับเป็นน็อตคุณภาพดีนะครับแบบนี้อย่างที่คุณเห็นนะครับสีเงินเงินเงาเงาแล้วก็มีแหวนอีแปะรองมาเพื่อกันแรงสั่นสะเทือนกันขูดกันขีดให้ตัวเคสเป็นรอยทุกอันนะครับคุณภาพจริงๆฮะ และการใส่ใจรายละเอียดอื่นๆตัวนี้ก็เต็มมากนะครับชอบความเป็นสีขาวใช่ไหมขาวหมดนะครับแม้กระทั่งไอหัวตรงนี้บางทีเป็นสีฟ้าใช่ไหมแต่อันเนี้ยขาวนะครับหัว เอ อาร์ จี บี อ่ะขาวนะครับแล้วก็เชื่อมต่อ ยู เอส บี เชื่อมต่อเข้าเคส panel อะไรต่างๆขาวหมดเลยนะฮะอย่างที่เห็นตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้แม้กระทั่งไอโฟมกันสั่นสะเทือนของ power supply ที่ใส่มาเนี่ยเป็นการใส่ใจรายละเอียดแล้วนะยังคงเป็นสีขาวด้วยเช่นเดียวกันนะครับเจ๋งจริงฮะทุกอย่างแล้วก็ด้านล่างของเขานะครับอันนี้ก็ขาวทุกส่วนนะครับ Dust Filter อันนี้เป็น Dust Filter แบบกันฝุ่นละเอียดนะครับเพราะว่าอยู่ที่พื้นเนี่ยมักจะมีการดูดฝุ่นละเอียดขึ้นมาได้อยู่แล้วนะครับเขาก็เลยใส่ Dust Filter ที่ละเอียดกว่าด้านอื่นให้มานะครับโอ้รายละเอียดใส่ใจจริงๆนะครับซึ่งจะเป็นแบบรางนะครับถ้าคุณไม่อยากจะใช้คุณก็ถอดรางมันออกมาก็ได้นะครับแล้วแต่คุณเลยส่วนขารองตรงนี้เป็นโลหะทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็จะ แข็งแรงแน่นอนก่อนจะไปสรุปกันนะครับถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ สรุปนะครับสำหรับเคสตัวนี้ที่ราคา ห้าพัน ไปปลาย หกพัน ต้นๆเนี่ยผมว่าเป็นแบรนด์ที่จัดว่าคุ้มค่านะถึงแม้ว่าราคามันจะดูสูงก็เถอะแต่ถ้าคุณมาจับจริงๆแล้วเนี่ย วัสดุแต่ละจุดคือมันดีหมดเลยนะครับไอ้ tempered glass ที่ผมบอกว่าสามมิลเนี่ยจริงๆแล้วเวอร์เนียมันเข้าไม่ได้นะครับมันสามมิลแค่ด้านหน้าแต่ว่าจากความหนาน่าจะหนากว่านั้นแล้วก็มีโครงเหล็กค้ำมาด้วยนะครับก็แข็งแรงนะครับส่วนอื่นๆนะครับการติดตั้งพัดลมสิบสามตัวเนี่ยมันรองรับการ modify ทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ชอบ air cooling หรือว่า water cooling มันก็เหลือเฟือให้คุณทุกอย่างเพียงแค่ตัวนี้มันจะเน้นพัดลมที่เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบมิลนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยจะไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ มันใส่ได้แต่ว่าจะดูขาดขาดกันเกิน เพราะฉะนั้นแล้วผมแนะนำว่าตัวนี้เป็น สิบสอง เซนทั้งหมดจะดีกว่านะครับ
Okay.
ข้อเสียมีอะไรบ้างนะครับ มันก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ ยกเว้นว่ามันไม่ได้แถมพัดลมมาเลยแม้แต่ตัวเดียวก็เลยทำให้ดูเป็นเคสที่อาจจะไม่คุ้มค่าก็ได้ แต่ถ้าคุณมองอีกแง่หนึ่งนะครับ คนที่ใช้เคสงบประมาณระดับนี้ เขาคงไม่ได้จะใช้พัดลมแถมกันอยู่แล้วนะครับ ถ้าแถมพัดลมแล้วเพิ่มราคาขึ้นไปอีกเนี่ย มันก็ไม่เรียกว่าแถมหรอก มันก็ให้เพิ่มมาแต่ว่าคุณอาจจะเลือกพัดลมพวกนั้นไม่ได้ แบบนี้แหละครับ ไม่ให้พัดลมมาเลย คุณก็เลือกตามที่คุณอยากจะใส่เข้าไปนั่นแหละ เป็นอะไรที่เหมาะสมนะครับ เคสแบบบนๆส่วนใหญ่เขาก็มักจะไม่ได้ให้พัดลมมาอยู่แล้วนั่นแหละครับ อ่ะ เอาเป็นว่าตัวจริงคุณจะชอบไม่ชอบก็ไปลองดูนะครับ แต่จริงๆแล้วรีวิวนี้มันก็ค่อนข้างครบถ้วนนะ มันไม่ได้มีจุดไหนที่ผมไม่สามารถอธิบายได้นะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะซื้อออนไลน์คุณก็ซื้อออนไลน์ได้เลยเหมือนกันครับ